เมาหั้นแหละรถนะ จั่งว่าเสือบไปนะสบายดีพี่น้อง ร้านเก่าเจ้าประจำ มาสั่งตำกิน หิวข้าว ตอนนี้น่ะกำลังสิกลับบ้านบ่ายสามแล้ว จะบ่ายสามแล้ว
โอ้ เมื่อยเดะ สบายดีพี่น้อง
คองักคอแง้นอยู่นอน <laughs> โพดโพ นอนคองักคอแง้น นางมีเบอร์โทรด้วยนะจ๊ะ นี่ค่ะ ประหยัดตายเถอะเนาะมึงนี่เอาน้ำเปล่ามาให้กูกิน
มันก็วูบหลับ เลย
โธ่ กูบ่อยากสิเชื่อว่ามึงหากะวูบหลับ
กูวูบ
โธ่
วูบมาตั้งแต่สวรรค์พู้นละ
เออ นั่น อันนี้กูเชื่อ สาครมึงก็ไปตำช่วยเลาหน่อยกว่า กูหิว ไปผัดช่วยเลาหน่อยบะ
แบบบริการเองเหรอ
อือ
แบบบริการเอง
กลับบ้านแล้ว ปล่อยให้อำมาลาอยู่โรงพยาบาลต่อ ไป นางบอกว่า พาฉันมาผัดสิมาถิ้มฉันไว้ผัดสิเมือปะฉันว่าซั้น โอ้ย เดี๋ยวเด้อ เอ่อ หมูกรอบ นางทอดเองหมูกรอบกับ อื้อหือ
บ่แหล้ว สิไปทางบ้าน
คือหกโมงเช้าหาแปดโมงแลงบ่หรือว่า
บ่แม่นหกโมงแลงหาแปดโมงเช้าบ่ อืม แปดโมงเช้า ไคอยู่ มันหั้นบ่ฮอดพู้นดอกมันก็เตือนไว้ เจ้าสั่งหยังเกาะเกาเหลา มาแล้ว ขอข้าวหน่อยเด้อ ข้าวหนึ่งจาน
เป็นสอง
แม่น เป็นสอง น่าอร่อยมากเลย
อันอยู่ในสวรรค์น้อยๆเดียวนะแสนหนึ่งก็ซ้ำนี่ประมาณแสนหายังบ่ได้ซ้ำนี่เลย
จะเป็นลม
เราเจริญ
เนี่ย ในอาณาจักรคือกัน
เมื่อคืนไปกินแสนหนึ่งอันอันน้อยๆแบบประมาณบ่ฮอดครึ่ง
อาม่าเอามากินตลอดตอน
นับโต
บ่ฮอดครึ่ง
แต่ตอนนี้เป็นลมแล้ว
ยังบ่ได้ฮอด
เสียว
ทั้งอยากหลับทั้งอยากกิน ส่ำกัน
ง่วงก็ง่วงเมื่อบ่
คันบ่ได้อาบน้ำอีกมื้อแลงนี่แสดงว่าสามมื้อ ยุงกินกะด้อกะเดี้ย พอมาเบิ่งสภาพเจ้าของ อื้อหือ
มันยุงลาย ยุงชุม
ขนาด อั่น หากนอนน่ะคือจั่งว่าหลับ
โทรศัพท์
มื่นหูมื่นตาก็สิบ่ขึ้น
แต่เอาไว้สัญญา
จนมื่นตาก็สิบ่ขึ้น ความอยากนอนน่ะเมื่อคืนนี้นะพี่น้องป้องปาย เราก็เมือฟังเบิ่งซะก่อนพี่น้อง ยังบ่รู้ว่าสิได้ขึ้นมื้อใด แต่ขึ้นไปนี่สิได้พาอีแม่สอนขึ้นไปนำเดะนี่ เพราะว่า ลูกอีแม่สอนก็ต้องการคือกัน มีความต้องการ มุ้ง <coughs> กระเพาะมันขึ้น อร่อยเหาะ เธอเอาบ่วงมาให้ฉันที ฉันหิวข้าว Thank you หยับมานะ ถ้าจะกินตำนะ หยับมา
กินเลยปวดเขี้ยวสั่งเขาแบบกินเลยกำลังตึก ต้องกลับไปกินยาที่บ้าน
เกิดอะไรขึ้น
ดึงเขียว
ขอบคุณ อุ๊ย ของเธอเสร็จแล้ว
อืม
เธอ อุ๊ย น่ากิน
ใส่กะละมังมาเลย
โอ๊ย เป็นตาแซ่บ ขอบใจ
เอออันแบตสำรองข่อยไว้ในใน
เบาะหลังเบาะหลัง
เบาะรถเบาะนั่งข้างหลังอ่ะเด้
ข้างหลังเบาะ
ข้างหลังเบาะน่ะเอาออกแน่มันสิระเบิดมันบวมอยู่นั่นเขาบ่ให้เอาใส่ในรถเอามาไว้กระตาเพข่อยลืมแบตสำรอง
ตามนั้น ไปสิเธอ เอาถ้วยเธอไปดิ
ปลาถ้วยห้าวมัน มันก็สม
กูอยากแบบของมึงเดะสะพอน
มันก็สมเป็นตาอยากอยู่แล้ว อืม มันก็เป็นตาแซ่บแต่หยังอยู่ มึงอย่ามาซีมของกู
ราศีแมว
เดี๋ยวมึงจะเปลี่ยนใจ
ไปเอามาลงกินเดี๋ยวจะเอา ป้ามาจำให้ก่อน กินข้าวบ่าย
บ่วงอันนี้มันก็บ่มี ค่ำแล้ว
กินข้าวแรงอยู่ที่
เนาะ
ปกติแม่สิสั่งต้มแซ่บกิน
เป็นตาแซ่บอยู่เด้ เอ้าไอ้ซอสพริกหรือซอสมะเขือเทศนี่
มะเขือเทศ
เออกูก็ว่าซอสมะเขือเทศ
บ่แม่นซอสพริกติ
ทำไมมันเป็นอย่างนี้ อันนี้จะเป็นเกาเหลาหมูนะจ๊ะ ไม่แพง
เป็นตาแซ่บอีหลีใส่ถ้วยแบบนี้กินแซ่บ
เออถ่ายรูปเด้
มันเป็นตากิน
อืม
แซ่บไหมคะ
มื้อเช้านี้กินอั่น กินปิ้งปลาข่อตัวบักใหญ่
มันแดกมันแดกคนเดียว
ส่ำนี้แหละ กับบักถั่วเบิด สะคอน น้ำมึงบ่ตัวนี้
บ่จื่อ บ่มีไผจื่อ
อืม น้ำมึง
มึงเอากินจากหยังมาสักไปสักมา
อืม โอเค
อยู่อยู่ฝั่ง
มาเยอะพี่น้อง ให้กูสดน้ำในน้ำมันนะ
หิวข้าว สองมื้อบ่ได้กินอันนั้น
อาการเจ็บมันน่ากะ ตามที่เขาถ่ายคลิปนั่นพี่น้อง สิตายยังมีอั่น ยังมีผู้ชายมาวิ่งอยู่ในหัว
<laughs>
อืม จนสิตายยังมีผู้ชายมาวิ่งอยู่ในหัวอยู่
เดี๋ยว
อืม กับผู้เตียงข้างๆน่ะนางก็ดีลอยู่เดะหั้น อืม
พ่อใหญ่นะ
อืม กำลังดีลกัน
<laughs>
ผู้ชายมาแต่ไส
นางบอกว่าเขาสิมาแต่ท่าแขก เสียเป็นแสน แขนก็ไม่ได้
อยู่นำหมู่
อืม อร่อย
สิเมื่อบ่
พอดีสั่นเพื่อเมื่อนะมันบ่ได้กินหยังเนาะ
ไป
บอกคันแม่นบ่ได้แวะกินข้าวหั้น
อืม
ไปยังมันกินข้าวบ่ ยังบ่ยังเป็นยังบ่อยากอยากข้าวอยู่กินบ่ได้
นางต้องกลับไปดูสวนก่อน หมูเห็ดเป็ดไก่
อาหารไก่ก็เบิด หมักโมก็สิเน่าคาสวน เห็ดก็จักมีผู้เก็บขายบ่เก็บ
มันเก็บได้แล้วแม่นบ่หมกโม่เนาะ
ร้อยเก็บอยู่
อืม เก็บหยังเก็บเห็ดนะ
มันหดอยู่
ของซุมเราก็อีแม่มาพี้แล้วย้านบ่มีผู้ขาย เก็บมาให้ผู้อยู่สวรรค์เบิด <laughs>
อืม
ก็ยังเหลือแต่ดอกน้อย ที่น้อยแรงแรง
ใครจะเป็นห่วงอำมาลานะ ใครจะเป็น เอฟ ซี อำมาลานะอย่าลืมเด้อ ค่าใช้จ่าย <laughs> ค่ารักษา <laughs> ช่วยนางด้วย นางฝากเงินยายอ้อยไปแล้วบัดนี้นะ
อืม
เงินหาสี่ร้อย
บ่เอา เอาเงินยายอ้อยมาใส่ก่อนนะเราไปได้
แลกหมื่นหนึ่ง
อืม
ไปเว้าเดี๋ยวเขาหาสิว่าใช้เงินบริจาคคืนไปแล้ว
คืนแล้ว
แต่ว่ายายอ้อยไปหาหมอมื้อนี้ก็ เอาให้เลาไปก่อนหมื่นห้าสี่ร้อย
บ่มีไผว่าหรอก เพราะว่าเราบ่ได้ตั้งใจสิไปใช้นะ กี่นาทีแล้วก่อน โอเคพี่น้อง
สบายดีเด้อ
แล้วเจอกันใหม่
อืมครับ